สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องรู้ทันอารมณ์ เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 4 คาบนะคะ มาดูกันว่าอารมณ์คืออะไร อารมณ์ก็คือความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งภายนอกหรือภายในที่มากระทบนะคะ โดยสังเกตได้จากสีหน้าหรือพฤติกรรมที่แสดงออกมา ถ้าหากว่าเป็นอารมณ์ทางบวก ก็จะมีสีหน้าหรือพฤติกรรมลักษณะดีใจตื่นเต้นหรือมีความสุข ถ้าเป็นอารมณ์ด้านลบนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมหรือสีหน้าแสดงออกให้เห็นว่าเราเสียใจโกรธหรือวิตกกังวลนั่นเอง ที่มาของการเกิดอารมณ์นะคะ การรับรู้เหตุการณ์ต่างๆ ผ่านช่องทางการรับรู้ 6 ช่องทางก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ หากพอใจก็จะเกิดอารมณ์สุข หากไม่พอใจก็จะเกิดอารมณ์ทุกข์นั่นเอง นักเรียนลองสังเกตตัวเองดูว่าในแต่ละวันนักเรียนมีอารมณ์ด้านไหนมากนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนมีอารมณ์ด้านบวกมาก ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าแต่ละวันนักเรียนมีอารมณ์ด้านลบมากเกินไป นักเรียนต้องปรับใหม่นะคะ หาวิธีแก้ปัญหาขจัดอารมณ์เหล่านั้นออกไปให้ได้นะคะ อาจจะมีวิธี 6 วิธีการควบคุมอารมณ์ไม่ให้สติแตกทำยังไงบ้างนะคะ บางคนก็จะอาจจะใช้วิธีการ เดินหนีไปเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเกิดเหตุรุนแรงขึ้น หรือบางคนก็อาจจะถามเหตุผลเลยว่าทำไม แต่เราจะไม่ใช้กำลังนะคะ เราจะไม่ทำให้คนอื่นและตัวเองต้องเดือดร้อน อีกเรื่องหนึ่ง 6 ประการในการระงับอารมณ์โกรธมีอะไรบ้างลองดูนะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าลองนั่งสมาธิดู ลองนับ1ถึง100ดู เพื่อให้ มันลดความโมโหลงนะคะ หรือ 10 วิธีในการจัดการความโกรธมีอะไรบ้าง เช่น คิดก่อนที่จะพูดออกไปนะคะ หรือใจเย็นก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้ การออกกำลังกาย การพักผ่อน การหาอะไรที่เป็นเรื่องขำขันตลกมาดูเพื่อระบายความทุกข์ของเรานะคะ เพื่อผ่อนคลายก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เครียดแค้น เพราะบางครั้งอารมณ์โกรธเนี่ยอาจจะมีอะไรมากระทบทำให้โกรธ หลังจากนั้นก็อาจจะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็อาจจะให้อภัยกันได้นะคะ ให้ใช้อารมณ์ขันเข้าช่วย เขาบอกว่า แล้วก็ฝึกผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ รู้ว่าเมื่อไหร่เราควรขอความช่วยเหลือ หากว่า มันมีความรู้สึกที่ลบๆมากเกินไป เราลองดูซิว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วยังไม่ดีขึ้น ก็ลองปรึกษาคุณครู คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนที่เรารู้ใจก็ได้นะคะ ท้ายนี้คุณครูขอฝากนะคะ คำคมเอาไว้ เขาบอกว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่ไร้ตัวตน แต่มีอิทธิพลต่อชีวิต เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราโกรธ เราอาจจะแสดงอารมณ์ไม่ดีออกไป แต่วันที่เวลาที่เราหายโกรธแล้วเนี่ย มันอาจจะ สถานภาพหรือความสัมพันธ์ตรงนั้นมันอาจจะเสียไปแล้ว เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆก็คือเราต้องระวังมากๆนะคะ ในเวลาที่เรามีอารมณ์โกรธนะ หรืออารมณ์ด้านอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ก็ให้เราหาวิธีการในการที่จะปรับนะคะ ในเรื่องของการรู้เท่าทันอารมณ์นักเรียนก็ลองไปปรับใช้เพื่อชีวิตของเราจะได้ดำเนินไปอย่างปกติสุข และนักเรียนก็ไปศึกษาคลิปวิดีโอได้อีกจากใน WTS Platform หรือใน Moodle นะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ